สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆ กว้างๆ ใหญ่ๆ บรรยากาศดีวิวดีของคอนโด Episode มาฝากทุกท่านกันค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าพัก 1-2 ท่าน ห้องกว้างๆ สวยๆ ใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ครัวแยกมีพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆ ขนาดพื้นที่ประมาณ 31 ตารางเมตรนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บรรยากาศดีวิวดีจริงๆค่ะ เริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ มีในส่วนของทีวีนะคะ จอใหญ่ๆ แขวนผนังให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นะคะ พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้นะคะ มองไปนะคะ ตรงกระจกนี่ก็จะเห็นวิวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของโซฟาให้เรียบร้อยนะคะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารมีให้ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่นั่งเล่นไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องนอนค่ะ เตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะคะ แล้วก็ที่นอนนะคะ ฟูกนอนมีให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าพร้อมกระจกนะคะ แต่งตัว แล้วก็มีในส่วนของแอร์นะคะ ให้เรียบร้อย ถัดมาเดินทะลุมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่นะคะ ที่เป็นครัวนะคะ มีในส่วนของตู้เย็นขนาดใหญ่ให้แบบนี้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่นะคะ มีในส่วนของไมโครเวฟให้ อ่างล้างจาน ชั้นเก็บของวางของนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเตาไฟฟ้าให้ทำอาหารภายในห้องได้ด้วยนะคะ เปิดบานสไลด์ออกไปก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ระเบียงนะคะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำโถสุขภัณฑ์กระจกอ่างล้างหน้าค่ะ ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำเดี๋ยวจะมีการติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ มีราวตากผ้าในห้องน้ำด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับห้องนี้ ห้องสวยใหญ่ใหม่แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าเนี่ยรีบทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าพาชมส่วนอื่นๆของโครงการค่ะ
พื้นที่บริเวณภายในคอนโดยังมีพื้นที่ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นห้องสมุด มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เลือกนั่งเยอะและมีหนังสือให้เลือกอ่านเยอะมากๆเลยนะคะ และนะคะด้านบนสุดของคอนโดมีในส่วนของสระว่ายน้ำวิวสวยมากมองเห็นวิวเมืองในย่านบางเขนสะพานใหม่ค่ะ และในส่วนของโครงการยังมีในส่วนของฟิตเนสค่ะ ที่อยู่ชั้นบนสุดของคอนโดเช่นกันค่ะ มองเห็นวิวในย่านบางเขนสะพานใหม่ คอนโดนี้นะคะอยู่ติดถนนใหญ่เข้าออกง่าย ติดถนนเทพรักษ์หรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่และยังใกล้ในส่วนของ BTS ใกล้ทางด่วนและใกล้ห้าง